นายกรัฐมนตรียืนยันนะครับว่าต้องแก้ไขปัญหาการรุกพื้นที่ภูทับเบิกทั้งระบบ และจะนำกลับมาเป็นของรัฐให้ได้ ทั้งที่สปก.แล้วก็พื้นที่ป่านะครับเพื่อแบ่งปันให้กับประชาชนที่ไม่มีที่ทำกิน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงปัญหาภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ผู้ประกอบการไม่ยอมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำพื้นที่ผู้ประกอบการทราบอยู่แล้วว่าปลูกสร้างในพื้นที่ดังกล่าวไม่ได้แต่ยังคงฝ่าฝืนกฎหมายและยังไม่ยอมรื้อถอนเจ้าหน้าที่จึงต้องดำเนินการตามกฎหมายและจะต้องดำเนินการในการยึดกลับมาเป็นของรัฐให้ได้ทั้งที่สปก.และพื้นที่ป่าเพื่อแบ่งปันให้ประชาชนที่ไม่มีที่ทำกิน
ก็ให้เวลามารื้อเองไม่รื้อเองมันก็ต้องเจ้าที่ก็รื้อเหมือนเดิม มันไม่มีอย่างอื่น กฎหมายเขาเขียนไว้ แต่สิ่งที่ผมบอกว่าถ้าคุยรู้เรื่องเอาไปพิจารณาที่ว่าจะดูแลในมาตรการไหนได้บ้าง เพราะเขาอ้างเลยเพียงว่าเขาไม่กู้เงินมาสร้างอาคารตึกเยอะแยะเป็นหนี้อยู่100 300 400 ล้าน แล้วก็ลงทุนไปทำไมในเมื่อเขารู้ว่าผิดกฎหมายอ่ะ แล้วใครปล่อยปละละเลย รัฐบาลไหน รัฐบาลนี้พยายามจะเอาทุกอย่างกลับคืนมาให้เป็น ของหลวงและมาแบ่งปัน ให้ประชาชนที่มันขาดแคลนตั้งกี่ล้านราย